เห็นอยู่
ตาขีดิน
เนี่ยมันกินอิ่มแล้ว
ทั้งขี่เนาะ
ก็มันกิน
มันอือไปหนึ่งก้อน
เย้ยเนาะคือนอนท่านี่มันคือเป็นนอนท่านี่
อันนี้
เออ
กินน้ำนี่
กินน้ำ
มันเหมือนเป็ด
กินน้ำ
มันย่างบ่ได้นะ
เดี๋ยวกินเยอะ
บ่แม่นมันถึงหยังตอดบ่
หนูก็ว่าอย่างนั้น
หรือไปกินหยังพิษนะ
เออมันอักเสบเนาะ
หรือนอนท่านะคือบิดละกระตัวนะ
เออบิดเออบิดเลยอันนี้
คือบ่หยังคือบ่ให้มันนะจับมันไปจับมันน่ะเนาะ
แต่เก่ามันอยู่แนวนี้
บ่เอายางลงเอายางลง
เอาเวียเท่านี้เลย
เออมันเอียง
แล้วมันเปลี่ยนเยอะบนมันเมื่อยทับเลยแข้งมันนะ
มันสิย่างบ่ได้นะเป็นอัมพฤกษ์นะ เนี่ยเนาะ
อันนาพาต
เห็นอยู่บ่ตาเมื่อกี้
ตาโหล
ฮะ โอ้ยแนวนี้ล่ะคันเฒ่า
ถ้าไม่ตายก็เป็นอัมพาต พูดไม่ได้เห่าก็ไม่มี
โอ้ย ตาย บ่ตายโลดทรมาน
<laughs> เป็นมาอัมพาตแล้วตัวเฒ่าเนาะ
เมื่อวานน่ะ มันเดินเซ มันเดินมาตรงเนี้ย ไปหาจักรยานแล้วต่อไปมันก็ไปพิงจักรยาน
บ่ ตายโลดแบบนี้นะ
แล้ว
เอามาแย้มพี่
มันทรมาน
เดี๋ยว
หุ่นนะ
มัน
เบิ่งกระตัวนะ
สิเว้าก็เว้าบ่ได้สิฮ้องก็ฮ้องบ่ได้
เห่าก็เห่าบ่ได้ กัดก็กัดบ่ได้คำว่าแขวบ่มี
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้
มีแต่นอนกับนอน
คำ 10 ปีแล้วเนาะ ฮอดบ่แม่
เลย10ด้วยซ้ำหนูว่า
เลยเหรอ
10 กว่าปี
เลย 10
10 กว่าปีมันเฒ่าเจ้าน่ะก็เป๊ปซี่เป๊ปซี่ก็เฒ่าดิ
ห่าวแห้งเนาะ ไอติมจักปี
9 ปี
ไอติม9 ปีเนาะอันนี้ก่อนไอติมเกิดก่อนไอติมอะนะ
อายุเยอะกว่าพี่ประโยคอีก
อันนี้9 ปีแล้วอันนี้
อายุเยอะกว่าพี่ประโยคอีก
9 ปีนะอันนี้มันเกิดก่อนอันนี้นอนอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นเอื้อยเนาะ เอ้า
บางครั้งก็เรียกว่าพี่ปุ๊กกี้ แต่ตอนนี้ไม่เรียกแล้ว
โอ้
มีบุกี้อันนี้
เนาะ รับแล้ว
บัวสันหางเลยเนาะ
ป๊าปีบอกว่า
เออมันบ่อันนั้น
ไม่มันสายอยู่ มันสายอยู่บางครั้งมันก็สาย
บ่มีแฮงสั่นเนาะคนเฒ่าเคย แล้ววะ
มันอันนั้นมันบ่รู้สึกแล้วนะ
บ่รู้สึกแล้ว
อันนั้นน่ะป๊าปีบอกว่า
โซ่ตัวเฒ่าแล้วตัวนะ
พี่อะอายุเยอะกว่าพี่ไปอยู่
ใบยกปอยัง
ป.5
อยู่มันก็เกิน11แหละปุกกี้เพราะว่าถ้าปุกกี้เกิด ก่อนใบยกรอแม่
เอาก็แปลว่า
ฮะเด 11 ปีเกิน
มันก็ 10ประมาณ15อันนี้เนาะ
11 ปี
ประมาณ15 ปี
บ่แน่ใจแต่ว่า คำแม่นไผเป็นคนออกมานะ
เออติมปล่อยมันดูติม
โอ้ยไม่เอา
จับยากมา
เกินนะกูว่า10
จับ
เออตัวบงตัวนั้นด้วยมาเบิ่งดู
มันบ่แม่นที่แป้งเอ้ย
มา มา ติมไปเอามันดูติมไปเอามันดู
แป้งยังอะ
อ๋อ
บ่แม่นนี่
ประมาณ15 ปีอะ
ประมาณ 15 ปีอยู่เด้อ
เออย่ามันดอก15 16 ปีมันเท่าแล้วเนาะมามัน10 ปีมันก็คุ้มแหละ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ขาวแห้งเลยเนาะ มันประมาณ15 ปีวะแม่
มาแม่
แล้ว
มันเป็นยังอีนี่ฮะ มา
แย่งใส่ดู อันนี้ก็หาเอามาอันนี้
ลืมกันเลย ฮะ
อย่าไปกวนเขาดิเอาออกไปออกไป
ยังอีนี่
แย่งใส่หมอป่วยดู
คนป่วย ไม่
คน
มีคนหมออยู่
ใบยก 11 ปี ฮอดอันนี้ประมาณ15 14 15 ปีแล้ว
โอ๊ยบักบิ๊กอันนี้ไหมขาตายดิ
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว
แย่งใส่กระโตดูมั้ย
เสือ
แย่งใส่กระโตดู
ก็ยังนะบ่เนี่ย ข้างหลังเด้อ
ข้างหลังวะเข่าแห้งแล้ว
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว
เอาลุกลุกเร็ว ลุก
ลุกมา มันพี่ลุกมันลุกบ่ได้
มันลุกบ่ได้แย่งด้วยแบง
ฮะ
มันลุกบ่ได้ กี่เอ้ยคำตัวเฒ่าเนาะเห็นอะไร
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
แม่นหยังนะ
แม่มันอยากออกบ่มันยังเฮามา
แย่งข้างหลังมันดูแบงเบิ่งความแก่ชราของ หมานะครับ
คุณทางหลังมันข้างหน้า
ประมาณ 15 ปีแล้วฮอดแน่นอน
ยุ่งความลายมั้ย
14 14 15 ปีนะ
โย
โอ้บักโมมีแควนี่เนาะ
อยากลุกว่าลุกบ่ได้อะนะ
โอ๊ยบักบิ๊กโอ๊ย
มันมีลูกอยู่ติ
ไม่มันไม่มียายฉีดยาอันนั้นอะ ยายฉีด
มันบ่ค่อยมีลูกเนาะหยุด
โยกับบิ๊ก
ติมบ่อยปล่อยมั้ย
อยากลุกมันลุกบ่ได้อะนะ
มันนอนเลยพอเลย
ไปเมื่อเลยนะ
บายบาย
ส่งบ่ลุกแล้วนะเพราะว่าเฒ่าแห้งแล้วตัว